ไปดีกว่า
ทำอะไรครับทำอะไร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 
โอเค
ทำอะไรพี่ถุงทำอะไรโอเคแล้วแต่ครับพี่ถุงเพื่อผมเป็นงอน
ไปไปไปโฟกัสโฟกัส
ผมงอนผมงอนผมงอน
ใครงอนวะสเต็ปลูกยังงอนอีก
เฮ้ย
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
ได้ได้เดี๋ยวที่ตกปลาเดี๋ยวรู้กัน
โฟกัสเลยโฟกัสเลย
ทำไมเองเป็นนี้วะ ลูกก็ไม่เว้นเลยเดี๋ยวนี้ หิวโหยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ซ้อนหลังด้วย
หลังโดนนะหลังโดนนะ
เอาตัวรอดอยู่พี่
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปลุมมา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 ตัด
เลยดักเลยดักเลยดักเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดักเลยดักเลยดักเลย
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ดักเลย
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ไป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 ช่วยเพื่อนด้วยนะ
ลุงโฟกลุงโฟกมาลุงโฟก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 มาลุงโฟก
โอ้กูดูแต่เพื่อน
มา มารับหน้ามารับหน้าเลยมารับหน้ารับหน้า
สารสารกันเล่นดีๆทีคนนึง
ทีให้ทีให้ทีให้
โฟกลุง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 โฟกมาลุงโฟก
กูจะตายไหมเนี่ย โอ้ย
ลุงโฟกลุงโฟกลุงโฟกมาลุงโฟก
ตายตาย
กูดีๆกูดีๆกูดีๆเพื่อนกูดีๆกูดีๆกูดีๆตรงหินตรงหินตรงหินดูหินดีๆดูหินดีๆดูหิน
ลุงโฟกมาลุงโฟกลุงโฟกตรงท่อตรงท่อ ลุงโฟกแทงเขา
ครับ
พี่เล่นกับผมก็ได้พี่ อ่าพี่พี่พี่ถุงนี้เนี่ย
ทีบทีบ สั่งกันอีกเอา เบอร์มาเบอร์
มีนะมีนะยังมีอยู่นะ
เบอร์ดีเบอร์ดีดี นี่ชี้ชี้ด้วย เป็นไง
เอาเกินลุง
เก่งมากงา
อ่าเกาะเต็ม
มีเกาะมีเกาะ
ตายลุงโฟก ทำไมอ่ะ
เปลืองเกิน
โอ้ยก็จะรอดยังไงตอนนี้ ไม่ไปตาย
สีม่วงเขาไม่มาเหรอเขามีสตอรี่เหรอ
ถึงไปไหนวะ
ไอ้ก้าน่าใช่นี่ปะใช่ปะ
ลำ ลำ
โอเคโอเคโอเค
ลำเขาเขาชื่ออะไรนะ
ว่าไงว่าไง ใครอ่ะ
เมื่อกี้ไง อ๋อยังจำได้ใช่ปะ โอเค
เตรียมพวกตรงนั้นอะ
อะไรอ่ะ บอกแล้วบอกแล้ว บอกยังวะลืมไปแล้ว
ไม่ต้องมาขำเลยพี่เอก
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยคนไหนชื่อปีเตอร์ขอ
ตามลำดิตามลำตามลำเลยตามลำ
ครับครับ
ครับ